จิ้งจอกสยามยังเก็บชัยชนะในยุคของ New Normal ไม่ได้ ล่าสุดบุกไปพ่ายเอฟเวอร์ตัน พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำสัปดาห์ที่ สามสิบสอง เป็นการพบกันระหว่างเอเวอร์ตันที่เปิดรังเหย้ากูดิสันพาร์คแบบไร้คนดู รับการมาเยือนของเลสเตอร์ คาร์โล อันเชลอตติกุนซือเจ้าบ้านมาในระบบ สี่ สี่ สอง ฝากความหวังในแนวรุกไว้ที่คู่กองหน้าอย่างโดมินิก คาเวิร์ตลูวิน ซึ่งจะประสานงานร่วมกับริชาร์ลิซอน ด้านทีมเยือนของร็อดเจอร์มาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หน้าเป้าเป็นเจมี่วาร์ดี้ทำเกมรุกร่วมกับมาร์คอัลเบตัน ยูริติลมอง เดนิสปลาตและฮาเวียร์บาร์น ออกสตาร์ทได้เพียง สิบ นาที เป็นฝั่งเอเวอร์ตันพังประตูขึ้นนำไปอย่างรวดเร็ว จากจังหวะที่แอนโทนีกอร์ดอนไหลจากกราบซ้ายเข้าเขตโทษให้กับริชาร์ลิซอนตวัดยิงตุงตะข่าย ทอฟฟี่สีน้ำเงินออกนำ หนึ่งศูนย์ ถัดมานาทีที่ สิบหก เอเวอร์ตันมาได้จุดโทษ จากจังหวะที่เอเดดี้ไปทำแฮนด์บอลขณะเทคตัวโมงแย่งกับไมเคิลคีน ซึ่งเหตุการณ์นี้ผู้ตัดสินเช็ค วี เอ อาร์ อย่างละเอียด ก่อนจะเป็นกิลฟี่ซิกเกอร์สันรับหน้าที่สังหารไม่พลาด เจ้าถิ่นหนีห่างไป สองศูนย์ ก่อนจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังเลสเตอร์ที่ตกเป็นรองถึง สอง ประตู ต้องแก้เกมด้วยการเปลี่ยนตัวสำรอง สอง คนรวด ด้วยการส่งเคเรซี่ อิเฮนาโชกับเจมส์แมดิสันลงมาแทนฮาเวบานและเดนิสปราต การแก้เกมของทัพจิ้งจอกถือว่าได้ผล เมื่อไม่ได้ประตูตีไข่แตกในนาที ห้าสิบเอ็ด จากจังหวะที่ติลมอง เปิดบอลทางกราบซ้ายเข้าเขตโทษให้วาร์ดี้ จับบอลทะลักไปถึงอิเฮนาโช สุดท้ายเป็นเมสันโฮเกต เตะสกัดไม่ดี กลายเป็นอัดหน้าใส่อิเฮนาโชกระดอนเข้าประตูไป ทีมเยือนไล่มา หนึ่งประตูต่อสอง แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีประตูเพิ่มเติม จบเกม เอเวอร์ตันเฉือนชนะ สองหนึ่ง เก็บเพิ่ม สี่สิบสี่ คะแนน รั้งอันดับ สิบเอ็ด ส่วนเลสเตอร์ซิตี้เก็บชัยชนะไม่ได้มาเป็นรายการที่ สี่ ติดต่อกัน แถมยังมี ห้าสิบห้า คะแนนเท่าเดิม รั้งอันดับ สาม ต่อไป เลสเตอร์ซิตี้ยืนยันจะเดินหน้าเตะเกมพรีเมียร์ลีกเจอกับคริสตัลพาเลซที่สนาม King Power Stadium ของตัวเอง แม้จะมีการประกาศปิดเมืองก็ตาม เกมพรีเมียร์ลีกระหว่างเลสเตอร์ที่จะเปิด King Power Stadium เจอกับคริสตัลพาเลซเสาร์นี้ ตกอยู่ในความสงสัยว่าจะแข่งขันกันได้หรือไม่ หลังจากรัฐมนตรีสาธารณสุขประกาศว่าเมืองเลสเตอร์จะไม่ได้รับอนุญาตให้ผ่อนปลน หลังจากอัตราผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นสูงมากๆอย่างไรก็ตามสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษ รายงานการยืนยันจากแฮนค็อกว่าในเรื่องข้อจำกัดดังกล่าว จะไม่ส่งผลกระทบต่อการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่วางโปรแกรมการป้องกันเป็นอย่างดี ก่อนที่จะกลับมาแข่งขันกันต่อในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นี้ ล่าสุดแถลงการของเลสเตอร์ก็ออกมาสอดคล้องกันโดยระบุว่า สโมสรได้หารือกับหน่วยงานท้องถิ่น กลุ่มที่ปรึกษาด้านความปลอดภัย และพรีเมียร์ลีก หลังจากประกาศจากทางรัฐบาลเกี่ยวกับมาตรการทางการรับมือโควิด สิบเก้า ในเมืองเลสเตอร์ ทุกคนยังคงพึงพอใจในเรื่องของการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการรับมือ การดำเนินงานด้านฟุตบอลของสโมสรยังคงเดินหน้าได้อย่างปลอดภัย ภายใต้มาตรการที่เคร่งครัด และไม่มีความเสี่ยงใดๆกับบุคลากรของสโมสร ดังนั้นชุดใหญ่จะยังคงฝึกซ้อมอยู่ที่เบลเวียไดรและโปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดถัดไป จะไม่ได้รับผลกระทบใดๆ โฆษกของสโมสรเลสเตอร์กล่าวชาก้าโซยุนซูกองหลังตัวเก่งของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ออกมากล่าวก่อนเกมที่เลสเตอร์จะลงสนามพบกับเอเวอร์ตันว่า มันไม่มีเกมไหนในพรีเมียร์ลีกง่าย เรารู้ว่าพวกเราสามารถทำผลงานได้ดี เพราะเรามีทีมที่ดีมากๆ เรามีทั้งนักเตะหนุ่มแข้งพรสวรรค์และนักเตะประสบการณ์สูง ทุกคนจึงมุ่งสมาธิไปที่การทำงานให้เสร็จสมบูรณ์ และผมเชื่อว่าเราจะทำได้ดีในตอนนี้กับแฟนบอลผมมีความสุข และมีความสุขกับการสนับสนุนของพวกเขา พวกเราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อแฟนบอล เพื่อมอบชัยชนะให้กับพวกเขา ซึ่งพวกเขาสมควรได้รับมัน